สวัสดีครับอยู่ผมเบสใช่ไหมผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Strv 105 นะครับผม มันเป็นรถถังของ สายวิจัยของสวีเดนนะครับแต่ว่าตัวรถมันเนี่ยเป็นของอังกฤษนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ย <laughs> เป็นรถที่คุณต้องใจเย็นนิดนึงนะที่จะเล่นคันนี้นะผมเพราะว่าด้วยความที่มันแบบด้วยความที่เป็นผู้ดีอังกฤษนะครับก็จะแบบมีความล่าช้าทั้งการเดินหน้าและการถอยหลังนะครับทำให้การเล่นคันนี้เนี่ยคุณต้องแบบใจเย็นนิดนึงนะถ้าคุณหัวร้อนเมื่อไหร่แล้วก็ปุ๊บปั๊บตายคันนี้นะครับ <laughs> เรามาดูเรื่องปืนดีกว่านะผมสำหรับคันนี้ผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 105มิลลิเมตรนะผมสำหรับกระสุนที่ผมจะมานะผมจะเป็นลูกเข็มนะครับลูกหรือลูกซาบอดนั่นแหละนะผมจะเป็นอีกลูกหนึ่งนะผมมันจะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยมันจะเจาะอยู่ที่300กว่านะผมแต่ถ้าคุณกัดฟันวิจัยมันหน่อยนะคุณก็จะได้ลูกนี้มานะผมเจาะสูงสุดอยู่ที่430มิลลิเมตรนะครับซึ่งลูกนี้จะเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับมันจะทำให้แบบคันนี้สามารถจะไปสู้คนอื่นได้นะครับแต่ว่าคุณอย่าลืมนะตัวรถคันนี้ไม่มีเกราะนะครับที่คุณเห็นอยู่เนี่ยกระดาษแท้ๆเลยล่ะ โอเคเราโม้กันเยอะกันละส่วนพลับจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย จำได้เลยขี่ออกไปอ่ะโดนยิงเลย สวยครับผม Object 292คิดเข้าไป โอ้มันเร็วกว่าดิเพราะว่าผมแพ้แน่เลยโอเคได้อยู่ดีนั่นได้เพื่อนช่วยโอเครอด ไม่งั้นตายแน่นอนจังหวะเมื่อกี้ไม่น่ารอดนะผม6วิอ่ะ6กับ8วิอ่ะต่างกันมาก มาไหม เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ส่วนของรถบ้านนี้ ลองยิงไปโอเคสวย เข้ากลางคันพอดี ถือว่าโชคดีครับผมมีคันนึงมาละ จึ๊ก สวยๆครับผม M60 เอ้ยมีคันนึงโอ้โหทะลุ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้โห โหมันยิงเข้าเว้ย น่าจะเป็นตัว100 มิลมันอะยิงเข้าครับผม แต่มันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมยิงไม่ได้ดิ ยิงต้นไม้โค่นไปแล้วกันฆ่าเวลา เฮ้ยมันขยับได้แล้วเฮ้ย แย่ละ แย่ละแย่ละถอยถอย โหมันชาร์จเลยอ่ะ โอเคขอบคุณเพื่อนโอ้ สวยงามสวยงาม เนี่ยไม่รอดแน่ เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีมากนะผมได้เพื่อนช่วย2รอบละ อุ้ย มีฮอ มีรถถังชาร์จ ขับชาร์จเข้ามาครับผม ได้ยินเสียงชัดเจน มันจะเป็นเส้นด้านหลังเรา ใช่เลย โอ้โห2คันเลยทางขวาก็มา รอดไหมอะโอเคไม่รอดครับผม ซ่อมนานจัดโอเค แต่ไม่เห็น มีตัวตนนะแต่ไม่เห็น เอามาคันอื่นก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ อ๋อเห็นละหนึ่งคันไกลๆ วัดยิงไปเลย โดน ทะลุเข้าเครื่องยนต์ไป ไปดอกนี้แหละสวย เก็บเรียบ3คน อะเห็นนี่อยู่แถวนี้ จึ๊กหนึ่งดอกตายไปเอ้ยมีคันหนึ่งตรงนี้ผม หรือมันจะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ววะใช่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน เรียกว่าสะพานไหมเรียกว่าอุโมงค์แล้วกันเนาะเอ้ยจึ๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเล็งรอเลยถ้าผมไปคือตายแน่ ยิงบอกเพื่อนเลยแล้วกันว่ามันอยู่ตรงนี้ ผมไม่เข้าชาร์จแน่ๆคันนี้นะ ให้เพื่อนชาร์จไปเลย เออโดนกันแล้ว1-1ไปเราคอยสนับสนุน จึ๊กตัดปืนแม่งเลยแค่นี้แหละเป็นของเราไอ้น้องมอบซะ ขอข้างล่างสวยๆเลยละกัน จึ๊ก หนึ่งดอกท้วน โอเคช่วยเพื่อนแป๊บไหนนายที่เป็นตัวรอดที่ดีอย่าทำหน้าเศร้าแบบนั้นสิ มาแล้ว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 สกิดที สวย ไปเลยลบกันต่อ เราไปใต้สะพานเลยแล้วกัน ไหนก็มาขนาดนี้ละ ให้เพื่อนไปก่อน <laughs> เออ ตัวอย่างนั้นเราก็ขี่ตามไปเราช้าไงเราช้าไง ถ้าเราเป็นคนนำเนี่ยมันแบบว่าเราจะล้างแถวไว้อะ โอเคเพื่อนโดนยิงละ แปลว่ามันกำลังสนใจเพื่อนผมอยู่ เพราะฉะนั้นชาร์จเลย ไหน ข้างล่างสวยๆ เจอรถถังรัสเซียเนี่ยข้างล่างเนี่ยคือจุดอ่อนเลยล่ะ ผมจะบอกให้รู้ ข้างล่างอ่ะดอกเดียวครับผมตายแน่นอนส่วนใหญ่นะ มันจะไปโดนรังกระสุนพอดีครับผม อุ้ย อุ้ยเสียงคันนี้พอยิงได้อยู่ผมพอยิงได้ผมพอยิงได้สู้ได้สู้ได้ ป๊าบ เรียบร้อยเจ็บอีกหนึ่ง BMP ครับผมตายไป มีอีกเสียงโอเคโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอก่อนคันเนี้ย อย่างน้อยอ่ะ โอ้คุ้มละ โอ้โหขี่ออกไปเจอ BM2 โดนล้อมอ่ะ ผมจะหันยิงข้างหลังไม่ได้ผมว่าถ้าผมหันปืนไปด้านหลังเนี่ยมันติดเครื่องยนต์ครับแล้วปืนมันจะเงยขึ้นอ่ะคุณพอนึกออกใช่ไหมมันเงยขึ้นอ่ะ แล้วจะให้ผมหันทั้งคันนะมันช้าตายอยู่ดีครับผม เสียงมัน Leopard โอเคตาย Leopard จริงด้วย ยิงคันข้างหน้าดีกว่า จึ๊กตายไป เป็นรถถังเทม TAM มา ช่วยกันช่วยกัน จะได้ไปแทงให้ทีม ยังมี Leopard อยู่อ่ะ ไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะ โอ้โหไอ้คันนี้ผมเกลียดมากเลยอ่ะไอ้คันนี้ก็พอไหวพอไหว ลองวัดดูไป สักหนึ่งชุดโอ้ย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  โอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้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  โอ้โห ปัญหาคือผมมองไม่เห็นนะตอนมันยิงอะ ซ่อมก่อน โดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ มันซ่อมอะไรอะ ซ่อมอะไรไม่รู้ โอเคเพื่อนผมโดนยิงจากทางซ้ายครับผม สถานการณ์ยังวิกฤตอยู่ ปืนใหญ่ลงหัวรัวๆ เดี๋ยวจะไม่ย่อท้อขับขึ้นไป ไหน โอเคยิงได้ จึ๊กหนึ่งดอกท้วน โอเค แต่ซิดไปครับผม ขออีกลูกหนึ่ง โอ้โห ปืนใหญ่ลงหัว ดูดิความเป็นไปได้นี้มันอะไรกันรถถังมีเดียมโดนปืนใหญ่ลงหัวตาย ตอนนี้ปิงขึ้นรัวๆนะครับผมมาดูกันว่าผมจะเล่นได้ไหม ตอนนี้คือแบบ PL นี่แดงนะ <laughs> แดงแป๊ดเลยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับมาดูกันว่าผมจะเล่นได้ไหม เอ๊บ มีหนึ่งคัน จึ๊ก โอเคมารอเลยโอเคมันก็ยังไม่โดนเหมือนกัน รอบนี้แหละเสร็จกู อันนั้น เฮ้ยมีรถอีกคันมาว่ะ กระจึกโอเค โอเคโอเคยังได้อยู่ถึงมันจะช้าก็เหอะอุ้ยกันมา แต่ถ้าจะดักสักอย่างมันก็ได้แหละ damage แบบ มันก็จะแบบว่า slow motion หน่อยนะ โอเคขอโคโลลงไปละ ตอนนี้กูอยากได้ gunner มึงละ เออ damage แบบ critical โอเคโอเค ยังไหวยังไหว ได้อยู่กูยังได้อยู่ ยังไหว ผมยังไหว มาออกมา เจอ damage แบบ slow ride หน่อยไหม ไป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  ไอ้นี่มันยิงไม่ได้นี่ อาจึกอาจึก <laughs> ว้าว ยังรอดกูยังรอดแต่ก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะเร็วนี้ จึก damage แบบ slow motion อีกแล้ว ชิบหายละตายเออ กูแตก ยิงใครเขาไม่ค่อยตาย แบบโดนแล้วนะจึ๊กไปก่อนแล้วก็ damage ค่อยมาทีหลัง <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันครับ